สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำลอนตาลเชื่อมนะคะ ก็วัตถุดิบก็จะเป็นตัวลอนตาลนะคะ เชฟแฟร์แกะปอกเปลือกแล้วเนาะ แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วเดี๋ยวจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะ ก็คือใช้ตัวน้ำตาลสดทีนี้เราจะเตรียมต้มแล้วนะ ก็เทน้ำตาลสดลงไปในกระทะนะคะ ตั้งไฟเขาเนาะ ก็ใส่ตัวน้ำตาลที่หั่นไว้แล้วนะคะ ใส่ไปเลยนะ ทีนี้ก็ตั้งไฟเคี่ยวเขาไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเข้ากันกับตัวน้ำตาลสดเนาะ น้ำตาลสดก็จะมีความหอมในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องปรุงน้ำตาลทรายเพิ่มนะช้อนฟองทิ้งสักหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สเลยเนาะ เดี๋ยวจะใส่ถ้วยพักให้เขาหายร้อนนะคะ แล้วก็เราจะทานคู่กับน้ำแข็งก็ได้ หรือว่าเราจะแช่เย็นทานแบบแช่ให้เขาเย็นแล้วก็ทานแบบเย็นๆก็ได้นะคะ ก็จะหน้าตาออกมาประมาณนี้เนาะ ก็เสร็จแล้วค่ะกับเมนูน้ำตาลเชื่อมในน้ำตาลสดเนาะ เรียกอย่างนี้แล้วกันนะคะ ก็จะหอมน้ำตาลสดเนี่ยค่ะ แล้วก็สีเขาก็จะสวยแบบนี้แหละ ลองทำทานกันดูนะคะ